สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับในคุงในเกม One Punch Man The Strongest นะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ 516 นะครับ เป็น ID ของคุณซินะนะ โอเค วันนี้เดี๋ยวผมจะพา ID ของคุณซินะเนี่ยไปลูบคมทางด้านของกาโอเรนเจอร์นะ แต่ว่าเป็นตัวบัค top 1นะ <laughs> มาดูกันว่าจะพอสู้ได้มั้งไหม หรือว่า จะชนะได้หรือเปล่านะ มาครับผมมาอัปเดตอันดับเลยนะ อันดับพลังตอนนี้ก็เป็นพี่ปอนะครับ top 1นะ 94 ล้านคุณซินะก็ 90 ล้านนะ โอ้ย คนอื่นก็ตามมานะครับ แต่ว่า ทางด้านของกาโอนี่คือไม่ค่อยเปิดพลังในอันดับนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร เขานี่ชอบซ่อนตัวนะ ไม่ค่อยเปิดตัวให้ใครเห็น โอเคมาเดี๋ยวเราพาไปดูทีมที่ใช้นะ ก็เป็นทีมนี้เลยนะครับ เป็นเกเรลเวล4นะ เป็นทีมนี้เลยที่ใช้นะครับ พลังก็ 87 ล้านนะ เดี๋ยวไปดูของที่ใส่คร่าวๆแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวไปดูในสนามกันว่า จะชนะได้ไหม พอสู้ได้ไหม ตัวแรกก็เป็นทัตสึมากิ5เหลือง5ดาวมอนนะครับ ไปดูของที่ใส่นะ ก็ใส่เป็นเซตจักรกลนะครับ ครบเซตเลยนะ เป็นโจมตีอัตราคีแล้วก็ damage คีเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนการ์ด buff ก็อัดดาวแน่นทุกอันนะ สำหรับทัตสึมากิจัง โอเค ป๋าผมตัวที่2นะ เป็น G4UR 4ดาวเหลือง3ดาวม่วง part 1ของที่ใส่ก็เป็นเส้นนักบวชนะครับ เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์4ชิ้นนะ อ่ะการ buff ก็อัดดาวไป4ดาวนะครับ4ดาว5ดาวนะ นี่ก็เป็นบอลต่อสู้เลย ตึงๆนะ อ่ะ ไปแบบเร็วๆนะ นี่ก็เป็น Sonic UR นะครับ เป็นสีดาวเหลืองสีดาวม่วงนะ part 11เซตที่ใส่ก็เป็นเซตพลังไฟนะ เป็นโจมตี อัตราขีแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์อีก3ชิ้นนะ การ buff ก็ตายนะ ไม่ค่อยได้อัดดาวเพราะว่าเป็นเน้นตัวหลักมากกว่า อ่ะ ส่วนตัวถัดไปครับซูเปอร์ดักชายนะ part 2 5ดาวเหลือง5ดาวม่วง ของที่ใส่ก็เป็นเซตไซบอกนะครับ เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์4ชิ้นเลยนะ การ buff ก็อัดดาว5ดาว3แผ่นเลยนะ ตึงๆ มา ต่อไปก็ พุริพิซันเนอร์นะ part 12 5ดาวเหลือง3ดาวม่วง ของที่ใส่ก็เป็นเซตไม่ได้ใส่เป็นเซตแบบครบเซตนะ ก็เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์4ชิ้นเลย ก็เน้นแค่มาเยอะนะครับ เพราะว่าตัวมันไม่ได้มี damage นะ โอเค ตัวซ้ายก็เป็นเกตเวนชุนะครับ เป็น 4 ดาวเหลือง3ดาวม่วงนะ part 12ของที่ใส่ก็เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์4ชิ้นเลยนะ ไม่ได้เลือกเป็นเซตนะ การแบบก็เป็นเลือดไปเลยนะครับ ก็คือ เน้นให้มันยืนนะ แล้วก็เอาพลังด้วย ไป เดี๋ยวเราตัดภาพไปในสนามเลยแล้วกันนะ โอเค เพราะว่า ถ้าเกิดผมไม่ตัดภาพไป เวลาเราไปกดตีเนี่ยมันจะขึ้น spoil ใช่ไหมสมมติถ้าเกิดเราชนะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในสนามเลยแล้วกันนะครับ ผมเข้าสู่สนามไปที่เรียบร้อยนะ ก็ ฝั่งกาโออยู่ทางขวาของคุเรน่าอยู่ฝั่งซ้ายนะ ก็เป็นทางด้านของโซนิกฝั่งกาโอได้เปิดก่อนนะครับ เพราะว่า คุซินะเล่นเป็นทางด้านของสาย damage นะโซนิก เปิดมาครับผมโซนิก UR แล้วก็ทัตสึมากิไล่ ulti มานะ14 ล้านเพราะว่าติดโล่ โอ้ยติดโล่เกือบหมดทีมแล้วนะหมดทีมเลยแหละ โอเคครับไล่กลยุทธ์ฝั่งฮีโร่นะ สาครับผม ซูเปอร์เออะไรซูเปอร์อะไรล่ะไอโพลีพิซเนอร์ไปจับทางหน้าของทัตสึมากินะ ฝั่งกาโอนี่ก็แรงเอาเรื่องนะครับ โอเค โพลีของกาโอนี่คือ3 ดาวด้วยนะตึงจัด โอเค มา ทัตสึมากิกาโอหมุนไปรอบนึงครับโอเค เสร็จแล้วก็โดนขโมยนะ มาดูกันว่าเราไปขโมยทางด้านของไอ้ทัตสึมากิกาโอมาหมุนคืนจะโดนเท่าไหร่นะ ไปทัตสึมากิมาดิ เฮ้ย ทำไมทัตสึมากิไม่มาวะ เมื่อกี้ไอ้โพลีก็ไปอุ้มอ่ะนะ โดนไล่อันติอีกรอบหนึ่งเลย โอเคติดโล่ทั้งทีมเลยนะ มาผมโซนิก UR เราได้เปิดคืนบ้างนะ เปิดไปที่11 ล้านนะครับไม่ค่อยเข้านะ แล้วก็ทัตสึมากิไล่อันติไป25 ล้านนะโหย ทีมกาโอนี่คือแบบแข็งจัดๆเลยนะ โอเคมา แล้วก็ทัตสึมากิ หมุนนะอันติจริงเลย120 ล้านนะโอ้โหยนี่ขนาดโดนไป120 ล้านนี่คือแบบกาโอยังไม่แบบไม่มีท่าทางแบบเซเลยนะโอ้โห แข็งจริงๆนะคนนี้ จีโฟร์ชีดไปครับ ทัตสึมากิไล่อันติรอบนึง12 ล้านนะ เพราะว่าติดโล่ไป4 ตัวละ แต่ผมยังงงเพราะว่าไอ้โพลิอันติปลอมมันไปจับทัตสึมากิทำไมมันไม่มาวะอันนี้ผมยังงงอยู่เหมือนกันนะ รู้ว่าเป็นเพราะว่าไล่อันติมาเลยไม่ได้มีผล โอเคพี่ดาไม่มีอันตินะตีธรรมดาไป บุริส่งจุบให้ทัตสึมากินะ นะฮะ โดนสนามแรงบิดมา G4 ไล่อันติ G4 เชียร์มาที่5 ล้านนะครับเพราะว่า มันแค่ระเบิดรูนเนาะ มาครับเข้าสู่ turn ที่2นะ โซนิก UR G A กาโอได้เปิดมาอีกรอบหนึ่ง13 ล้าน ทัตสึมากิไล่อันติมา87 ล้านนะโอ้โห แรงจะจัด ฟูบุกิหมุนมาอีก11 ล้านนะครับ แล้วก็ไล่กลยุทธ์ฝั่งฮีโร่เหมือนเดิม เนี่ยเห็นไหม มันไปจับทัตสึมากิแต่ว่าทัตสึมากิเราไอ้ทัตสึมากิเขาไม่ได้มานะผมยังงงอยู่เหมือนกันเป็นเพราะอะไร อุ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมลูกไฟกาโอมันเยอะจังฝั่งเราเหลือแค่3 ลูกเองนะลูกไฟเนี่ย ถ้าเซอร์มากิกาโอได้หมุนอีกรอบหนึ่ง48 ล้านนะ แถวหน้าเราติดโล่ไป2นะ โอ้ติดโล่ไป3เลย เกเรโดเขาหมดไปอะ แต่ว่าทัตสึมากิเขาไม่ได้ปานะ หรือว่าเป็นเพราะอาวุธ3ดาวนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าไม่เคยมีนะ แล้วก็โดนทัดปั่นมาอีกรอบหนึ่ง22 ล้าน โอ้ย G4 เลือดหมดหลอดแล้วนะแต่ติดโล่อยู่ โอเคสนามแรงบิดไป G4 ยิงไป แล้วก็มานะโซนิกเราได้ทำการเปิดคืนบ้าง54 ล้านนะ แล้วก็ทัตสึมากิไล่อันติ เปี้ยง25 ล้านนะ แต่ว่ากาโอยังคือแบบยังยืนแบบขาแข็งอยู่นะ มา ทัตสึมากิได้เวลาออกอันติจริงนะ หมุนไปที่61 ล้านนะ แต่ว่า ยังทำอะไรกาโอไม่ค่อยได้เลยนะเนี่ย โอ้ยแต่ติดโล่ไป3ละ โอเคมา G4 เราได้ยิงคืนบ้างนะ โอเคทัตสึมากิได้หมุนอีกรอบหนึ่ง14 ล้าน โอ้โหถึงกับขึ้นอันนี้เลยนะ ติดโล่ไป5ตัวนะ แต่ว่ายังพอได้สกิดได้ลูบคมอยู่นะ <laughs> มันลูบคมกาโอหรือโดนกาโอลูบคืนวะเนี่ย อ้าวเกลิวตายไปหนึ่งนะ พี่ดำตีธรรมดา โอเค ปุริส่งจุดเหมือนเดิมเพราะว่าไม่มีลูกไฟ ลงสนามแรงบิดมาอีกแล้ว ไอ G4UR ของกาโอเรนเจอร์คือแบบ5ดาวม่วงแล้วนะไวมากๆมาครับเข้าสู่ turn ที่3นะ โดนโซนิกหักลูกไฟเหมือนเดิม เหลือ2ลูกเลยนะ โดนทัตสึมากิไล่หมุนไปอีกรอบหนึ่ง68 ล้านโอ้โห ติดโล่ทั้งทีมเลยนะ เกินไป เบาก่อนนะพี่ชาย แรงเกินมาละ อ่ะ ไปจับทางหน้าของโซนิกนะ จริงๆอ่ะถ้าจะเอาปุริมาแล้วแบบมันไม่ได้ขโมยฝั่งตรงข้ามผมว่านะ ไปเอาแทงท็อปมาสเตอร์มาน่าจะคุ้มกว่าแหละ ผมว่าไปเอาแทงท็อปมาสเตอร์มาน่าจะคุ้มกว่านะถ้าเกิดปุริไม่ได้มีวุธ3ดาวอ่ะ อย่างน้อยมันก็ได้ไล่เซ็ตหยอดนะ ติดโล่6ตัวนะทีมเรา โอเคโดนสวนขึ้นมา อ่ะเห็นไหม ที่มันไปจับไอ้ทางด้านของโซนิก UR คือแบบ มานะ หรือว่าเป็นเพราะว่าทัตสึมากิมันมีล้างสถานะวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โดน G4 ฉีดมา11ล้าน ทัตสึมากิไล่หมุนไปอีกรอบนึง11ล้านเพราะว่าติดโล่อยู่นะอุ้ย ชิบหายละ โซนิกเรายังไม่ได้เล่นเลยนะแต่โซนิกตายไปแล้วอะ โอ้ย งานไม่ค่อยดีละ แล้วเธอสกิหมุนไปรอบนึง32ล้านนะ ตามด้วยฟุปกิ หมุนไปรอบนึง20ล้าน ใช่ปะเฮ้ยไม่ใช่20ล้านอีก2ล้านนะ <laughs> ชอบดูตัวเลขผิด โปเล็กไม่มีอันติ ติดโลกันยับยับเลยนะ โอเคแล้วก็ทัด ตีธรรมดา ไอโซนิก part 2นี่คือแบบโกงนะเพราะว่า มันเพิ่มโรบิกให้เพื่อนในแถวอะ แล้วไปจับทัตสึมากิเราไง โดนทัดตัวเองหมุนอีก โห72ล้านเลยนะเกริวตายไปเลย โอ้ โดนทัตสึมากิตัวเองไล่ ulti เนี่ยนี่แหละโอ้โห มันโกงเกินไปนะ โดนทัตสึมากิตัวเองอีก ไม่ได้โดนสตาร์ต่อไง ทรงไม่ดีแล้วนะ พูลีนี่คือตัวปัญหาเลยแหละ G4 ล็อกเป้าหมายมายิง21ล้านนะ แล้วโดนทัตสึมากิหมุนอีกรอบหนึ่ง14ล้านนะ โอ้โหโดนทัตสึมากิตัวเองซ้ำเติมอีกไง มันขยันซ้ำขยันซ้ำเติมกันไปนะ แบบเจียนไปกระสอบทรายเลยตอนเนี้ย แต่คือแบบ turn ที่4ได้นี่คือแบบสุดมากแล้วนะ มาถึง turn ทัตสึมากิกลับมาแต่ว่า ไม่ได้ออก ulti นะ โดนพูริเกใส่อีกเรียบร้อยแตก โอ้โห มารูปคมกาโอนี่คือแบบ ทีมเขาแบบยังเหลือครบ5ตัวนะ คือแบบเกินไปบางทีอะ เอาไม่หวาดไม่ไหวเลยนะ จริงๆอะเนี่ยอาจจะแบบลองสลับแทงทอมมาเตอร์มาแทนภูรินะ เพราะว่า ภูริเราไปจับทัตสึมากิเขาอะ มันไม่มาเว้ยแต่พอภูริเขาไปจับทัตสึมากิเราอะมันมา อันนี้ยังงงอยู่เหมือนกันนะมันเป็นเพราะอะไร <laughs> หรือว่าเดี๋ยวขอไปดู skill ทัตสึมากิแป๊บนึงนะ มันก็ล้าง stun นะ แต่ทำไมทัตสึมากิเขาโดน พวกนี้เราจับแล้วทำไมมันไม่มา อาจจะเป็นเพราะอาวุธ3ดาวก็ได้หรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน สรุปก็ไอทางด้านของอะไรนะ ฮีโร่ support เดินหน้าก็เป็นทางด้านของ ราชาทะเลลึกนะ อย่างที่ผมแจ้งไปในชุมชนนั่นเองก็คือ มาจริงๆนะ ใครที่ชอบก็เตรียมตัวรอจัดได้เลย 349 บาท แล้วก็ไปหาหินพัฒนานะ4ก้อน ก็เตรียมรอได้เลย ต้นเดือนนะ วันที่1เดือน1รอเลย อีกแค่ไม่กี่วันก็จะหมดแล้วนะ support แฟลชประกายแสง ใครยังไม่ถึงเวล200หรือว่า160ก็ รีบๆเร่งมือหน่อยนะ ใครยัดแบงค์ได้ก็รีบๆยัดเลย โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย